สวัสดีค่ะ พี่ชื่อต้นอ้อนะคะ นี่ลูกชายพี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องฟิวฟิว
คุณแม่ยุคใหม่อย่างเราบอกเลยค่ะว่าต้องเป๊ะทุกเรื่อง ทั้งเลี้ยงลูก ทั้งดูแลงานบ้าน และดูแลสุขภาพคนในครอบครัว แต่ละวันเวลาแทบจะไม่พอ เมื่อก่อนเรื่องประกันถือเป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องคอยเช็คว่าเราจ่ายเบี้ยประกันหรือยัง กรมธรรม์ของลูกเก็บไว้ที่ไหน กว่าจะหาเจอเป็นเรื่องวุ่นวายมากเลยค่ะ ตั้งแต่มีแอป AIA Plus ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แค่เปิดแอปก็เช็คกรมธรรม์ของเราและลูกได้ครบเลยค่ะ มีแจ้งเตือนวันครบกำหนดชำระเบี้ยไม่ต้องกลัวลืม แถมยังจ่ายเบี้ยทั้งของเราและลูกได้ทันทีในแอปเดียว อีกอย่างที่แอป AIA Plus ช่วยได้มาก คือเวลาที่ลูกไม่สบายตอนกลางคืน แม่อย่างเราอะหนักใจมาก แต่ก็อุ่นใจขึ้นเพราะแอป AIA Plus มีฟีเจอร์บริการพบแพทย์ออนไลน์ ทำการนัดเพื่อปรึกษาคุณหมอผ่านวิดีโอคอลได้ทันที มียาส่งตรงถึงบ้าน ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปโรงพยาบาล ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย แถมยังเคลมความคุ้มครองผู้ป่วยนอก ได้โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ผ่านสถานพยาบาลคู่สัญญาของ เอ ไอ เอ ได้ทั่วประเทศไทย สะดวกไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับคุณแม่ที่ต้องดูแลหลายเรื่องพร้อมๆกัน แอป AIA Plus ช่วยได้มากจริงๆค่ะ ทั้งประหยัดเวลาทำให้ชีวิตง่ายขึ้น และที่สำคัญทำให้แม่อย่างเราดูแลลูกได้เต็มที่ อุ่นใจกว่าเดิมในทุกๆวันค่ะสำหรับคุณแม่ที่มีประกัน เอ ไอ เอ ต้องใช้แอปนี้เลย แอปเดียวที่ทำเรื่องประกันให้ง่ายกว่าที่เคย เอไอเอ Plus
เอไอเอพัทพาชีวิตดีๆให้คุณ
Plus ชีวิตดีๆให้คุณ